พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นะมามิหัง
หลังจากที่เราได้สวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานกัน ให้เรานั่งท่าขัดสมาธิ เอาเท้าขวาวางทับบนเท้าซ้าย ยืดตัวให้ตรง แล้วประนมมือขึ้น ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ที่พระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว ขอคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดมี ในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพันหน ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ต่อไปให้เราค่อยๆเอามือขวา วางทับมือซ้าย พยายามยืดกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น แล้วค่อยๆหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก ให้เอาสติไปจับที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หายใจเข้าภาวนาในใจว่า พุทหายใจออกภาวนาว่า โธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุทโธ พุทโธ ให้สังเกตที่ลมหายใจอุ่นๆ ที่สัมผัสกับปลายจมูกของเรา แล้วค่อยๆผ่านลงมาทางลำคอ ลงสู่ปอด เมื่อหายใจเต็มปอดแล้ว เราจะรู้สึกว่ามีความสุข อิ่มสบาย และสงบเย็นที่ใจ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ